สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ออกลิงก์สำหรับ Line OA ส่งให้เพื่อนคนใหม่นะครับ วิธีทำง่ายๆนะครับทำตามนี้นะครับทุกคนไปที่แอป Line OA นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ กดหน้า Home นะครับ หน้าแรกตรงนี้นะ หลังจากนั้นกดที่เพิ่มเพื่อนใหม่ครับ จิ้มเข้าไปเลยนะครับทีนี้ให้เรากดตรงนี้สร้างลิงก์นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่จะเห็นลิงก์ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์หลังจากที่คัดลอกลิงก์แล้วนะครับ เราก็ไปส่งในแชทเพื่อนๆได้เลยนะครับสมมุติว่าคนนี้เป็นเพื่อนเรา เราก็คลิกวางแล้วกดส่ง แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเวลาเพื่อนกดลิงก์ Line OA เราก็จะเป็นแบบนี้ฟึบเข้ามาที่ระบบตอบกลับ Line OA เราอัตโนมัติเลยนะครับ ก็มาโหลดแอปลงทะเบียนติดตั้งเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับทำประมาณนี้นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ